มาอีกแล้ว มาอีกแล้วค่ะ ดูค่ะดู คนละตัวนะคะ ย่อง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  ตัวเล็กตัวเล็ก <laughs> ดูเข้าไปดูเข้าไปค่ะ โอ้ ตัวเล็ก ดูดูตัวเล็กวิ่งน่ารักซะด้วยสิ โอ้โหไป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  รอดรอดไม่มีกาไม่มีกาผ่านผ่าน ไปได้ไปได้ ตัวเล็กอยู่ตัวเล็ก เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แอบดูเจ้าตัวเล็กวิ่งวิ่ง <laughs> เจาะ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  <laughs> มายืนคู่อยู่กับกาลักน้ำแล้ว นั่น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  กาลักน้ำเขาหวงที่เขา ที่ประจำเขา ขึ้นมาตากปีก กางปีกตลอดเลย ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติที่บึงค่ะ เก็บภาพให้ดูให้ชมนะคะ เจ้านกกระยางตัวสีเทา แล้วก็กาลักน้ำเนี่ย ที่อยู่บนก้อนหินนะคะ โอ้ยเสียงกา โอ้โห <coughs> ไม่ขยับเขยื้อนในตัวนั้น ไม่ได้ปลา ตัวนี้ก็หวงที่ตลอด <laughs> การลักน้ำดูเป็นผู้แพ้เลยค่ะวันนี้ นะ กระยางสีเทา ครองที่เขาแล้ว ชะเง้อมองเขาอย่างเดียวเลยอะนะ ทุกทีเขาจะได้ยืนตรงนั้นกลางปีก วันนี้ยอมเป็นผู้แพ้ มองหน้ามาทางคุณยายแล้ว เป็นผู้แพ้นกกระยางตัวเจ๋ง นะเครื่องตัดหญ้า โอ้นิ่งเลยค่ะ เสียงเครื่อง นกก็นิ่ง นกแย่งที่กับที่ ตรงนั้นนะคะนะ ไม่ใช่กาดำนะ เป็นกาลักน้ำนะคะนั่นนะ นะ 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 นั่นชะเง้อเลย ขึ้นมาตากปีก ไม่ได้ตากแล้วนั่น ถ้าเป็นกระยางขาวกระยางขาวจะหนีแล้วนะคะ แต่นี่ไม่ใช่กระยางขาว ไม่ใช่ โอ้ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติในบึงค่ะริมบึง ริมบึงใหญ่ ชะเง้อ จะทำอะไรเขาได้ล่ะ เขาเจ๋งกว่านั่นน่ะ ฮะ ยังไม่ไป เอาลงน้ำแล้วเอา ลงไปแล้วลงไปแล้ว ดูท่าทีเขาจะทำยังไง ยอมแพ้โดยดีเหรอ เอาดูค่ะดู แย่งที่กัน เอ้ย <laughs> เจ๋งนี่ โอ้ <laughs> ศึกแย่งที่ โอ้ย ภาพก็มืดมืด ได้ที่แล้ว ตากปีกแล้วทีเนี้ย กางปีกแล้ว น่ะ เห็นไหมคะ เพราะว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่ของเขา น่ะ ที่กางปีกเขา ตาก ก่อนที่เขาจะลงไปดำน้ำอีก เนี่ย ตรงนี้ โอ้โห ยอมแพ้ ตัวนี้ก็ยอมแพ้เขา นะ สุดท้าย เจ้ากาลักน้ำก็ขึ้นไปได้ ครองที่เดิม ว่าอยู่คุณยายก็มองอยู่ เอ๊ะ เป็นไปได้เหรอ ไม่ได้ไปยืนตรงนั้นน่ะ นั่นนั่นนั่น นั่น เจ้านกกระยาง เหงา อ้าว ไม่ตากปีกล่ะ แย่งเขาได้แล้วนี่ กางปีก จะทำยังไงกันต่อ จะแอบดู จะแอบดูต่อไป เอาเดินหนีแล้ว เดินหนีแล้วค่ะ เดินหนีแล้ว เดินหนีแล้ว ยอมแพ้โดยดี มันเป็นที่เขาเนาะ <laughs> ไปไหน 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 เข้าป่าไปแล้ว ตรงนี้น้ำไหลไม่น่าล่ะ เข้ามาอยู่ตรงนี้ ดักปลา จากการลักน้ำ ได้ที่แล้ว ตัวนี้ถอยลงมา แอบดูพวกเขา นิ่งเลยค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว โอเค เขายังไม่ได้อาหารค่ะวันนี้ เนี่ย ตัวนี้ก็ยังนิ่งอยู่นี่ ได้ที่ตัวเองเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะ คุณยายกับหลานๆ JR ค่ะ พามาชมธรรมชาติที่บึงใหญ่ นกค่ะนก <laughs> นกตัวเนี้ย แล้วก็กาลักน้ำตัวนั้น แย่งที่กันค่ะวันนี้ พามาชมธรรมชาติ พามาชมนะคะ ไม่ใช่ผู้รู้ พามาชมเฉยๆ ธรรมชาติที่สวยงามค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกเลิฟ แอบดีมากเลย เจอกันคลิปหน้าค่ะ คุณยายกับหลานๆ JR ค่ะ กดติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วนู่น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 กำลังเดินไปหากันอีกแล้วนั่น นั่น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  โอ้ยยังไม่ยอมกันเลย สองสายพันธุ์ หากินในบึง หากินที่เดียวกัน นะ ครับ นี่ ตัวนั้นไปก่อน ตัวนั้นยอมแพ้แล้ว ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ กาลักน้ำ <laughs> นกกาลักน้ำตัวนี้ เนี่ย ขึ้นมาฝั่งให้เราเห็น ที่จริงเขาจะดำน้ำตลอด เนี่ย นี่คือกาลักน้ำนะคะ ไปแล้วค่ะ